สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกไม่ต้องรดน้ำ Good Good job bro วิสาดเหรอ <laughs> แม่มดพ่อมดงั้นเหรอ ฉันได้ยินว่านายได้เข้าไปที่เอ่อ community center เก่าอันนั้นแล้ว ทำไมเธอไม่จ่ายคันไม่จ่ายฉันค่าเข้าไปล่ะ แล้วฉันก็มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวตัวกลมๆนั้นด้วยนะที่ที่เธอสงสัยน่ะ เปิดคลิปมาก็จู่ๆก็มีพ่อมดส่งข้อความมาเฉย ป้าเอ้ย เอาเป็นว่าวันนี้กิจกรรมไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วอะ เรา เดี๋ยวนะ มันอยู่ใกล้ๆเราใช่ป่ะบ้านพ่อมดอะ เออเราก็ไปบ้านเขาเลยดิ เนอะไปบ้านเขาเลยดีกว่า ไปไงวะเนี่ย เออลงไป เฮ้ย เมื่อคืนลืมขายของ เมื่อวานลืมขายของ ไอ้บ้าเอ้ย ลืมไปได้ยังไง ขายไปไฟเบอร์อะ เอออันนี้ก็ขายไป บอกได้คำเดียวว่าเซ็ง ไปหาลุงคนนั้นดีกว่า นี่ไงที่เขาบอกให้เรามา มีของป่าด้วย ได้มาแล้ว โอเค ก็ เข้าได้แล้วนี่ไง ลุงหน้าตาแบบ เชี่ยโคตรเท่ เข้ามาเลยพ่อหนุ่ม ฉันโลเมเดียส ฉันเป็นผู้ผู้ค้นหาความจริง ระหว่างเอ่อกฎฟิสิกส์กับ เออนั่นแหละ แล้วก็เป็น Master of the Seven Element แล้วเธอผู้กล้า ฉันอยากจะโชว์เธอสักอย่างหนึ่งนะ อยากให้เธอเห็นอะไรสักอย่าง ดู ไอ้นี่ไงตัวนี้ไงที่มันอยู่ที่มันอยู่ที่บ้านนั้นน่ะ ไอ้ที่มันอยู่ที่หอเรือนั้นน่ะ เฮ้ยลุงทำอะไรอะทรมานมันหรอ นายเคยเจอมันใช่ไหมล่ะ มันเรียกตัวเองว่าจูนิโมจูนิโมส มันเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาด แล้วด้วยเหตุผลบางอย่างมันปฏิเสธที่จะคุยกับฉันน่ะ ดูดูหน้าลุงดิ ลุงหน้าคุยด้วยไหมเนี่ย คือจะให้ผมไปคุยกับเขาเหรอ นี่ไงอธิบายเรื่องไอ้ไอ้เสียงทองนั้น เธอเจอคัมภีร์ทองงั้นเหรอ แล้วมันก็เขียนด้วยภาษาที่เธอไม่รู้งั้นเหรอ น่าสนใจ อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปดูแป๊บหนึ่ง อือหือ เป็นพ่อมดนี่มันดีจริงๆนะ วาร์ปได้ฮะ คือผมต้องเดิน ตกใจด้วย คือผมต้องเดินไปมาใช้เวลาเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะกลับบ้านอ่ะ ฉันเจอข้อความมา มันเป็นภาษาที่ ฉันสามารถ เออ เอาเป็นว่าลุงสามารถอ่านได้แล้วกัน มันเขียนว่า พวกเราจูนิโม ดีใจที่ได้จบที่ที่ได้เจอเธอนะ เราเราขอของขวัญจากหมู่บ้านนี้ ถ้าเธอเป็นหนึ่ง ถ้าถ้าเนอถ้าเธอเป็นหนึ่งเดียวกับป่าเนี่ย ฉะนั้นเธออาจจะเจอ เธออาจจะเจอข้อความที่แท้จริงของคัมภีร์นี้เหรอ หมายความว่าอะไรวะ What are you talking about bro?
หนึ่งเดียวกับป่างั้นเหรอ มันหมายความว่ายังไงกัน นั่นดีลง ผมก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ดมดมฟืดฟืด อ่าฮ่า มานี่ คือกำลังผสมอะไรอยู่เหรอลุง แล้ว แล้วก็เอาเอาละ ดื่มซะสิ ให้ Essence of the Forest ให้พลังของป่าอยู่ในตัวของนาย อะไรเงี้ย อะไรงี้ปะ คือมันกินได้เหรออ่ะแล้วเรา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 ดื่มจริงด้วย เอาได้ energy มาห้าเว้ย ถือว่าดีอยู่ปะ ดีป่ะเนี่ย อืม อืม เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ต้นไม้ ไอ้เชี่ยลุงเอาอะไรผมดื่มเนี่ย ลุง ลุงทำอะไร เราเป็นไรปะเนี่ย คุณได้รับพลัง Power of Forest พลังแห่งป่า ทีนี้คุณก็สามารถอ่านข้อความที่แท้จริงของจูนิมอลได้แล้ว โอ้ เฮ้ยเวลาแบบว่าเวลามันไม่ค่อยเดินด้วยเว้ย ดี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  จะได้ไปหา Haley ทัน <laughs> นี่หัวนี่คือมีมีอยู่อย่างเดียวเลยเหรอวะ ถามจริง ของป่าละ โอเค มันน่าจะมีเครื่องแบบว่าเครื่องแบบ ทุ่นแรงหน่อยนะตอนเดินอะ น่าจะมีแบบ ให้แบบให้มันให้เราเดินไวๆหน่อย จักรยานก็ได้ ให้มันเหมือนแบบในโปเกมอนอะ ส่วนใหญ่คนเขาอยู่ที่บ้านกันปะ เฮ้ยวันนี้วันนี้มันเกิดใครนะ บ้า วันนี้มันเกิดใคร แทบไม่ได้ไปดูปฏิทินเลย ถามจริง เพื่อน กูลืมดูดูปฏิทิน ผ่านของ Haley มายังเนี่ย <laughs> คือแบบ <laughs> เป้าหมายชัดเจน โอ้ลิวิส I'm sorry bro I forgot แม่งเอ้ยวินเซนต์ birthday คราวนี้แหละ เพื่อน เราจะไม่ลืมนาย เราไปหา Haley ก่อนอย่างแรกแป๊บนึง อยู่ไหนวะ เนี่ย ถ้าไม่มีเพชรถ้าไม่ถ้ามันไม่มีเขียนบนเนี้ยมันคือแบบซวยนะ ไม่อยู่ฮะ อยู่ไหนอะ เอาเราไปหาน้องน้องก่อนก็ได้ วันเกิดน้องเว้ยไม่เป็นไร ทันอยู่เว้ย น้องเป็นไงบ้าง โทษทีโอ้ยออกมาพอดีเลย พี่มาช้านิดหน่อยแต่ก็ มีของขวัญมาให้น่ะ ใช่แล้ว เอ้ยน้องชอบป่ะเชี่ย good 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 Haley เธออยู่ไหนวะ ถามจริง อ๋ออ๋ออยู่บ้านเหรอ อ๋อตอนนี้อยู่บ้านใช่ปะ เนี่ยตอนนี้อยู่บ้านเนี่ย ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ได้ยังไง นี่ไงอยู่บ้าน ทำไงเมื่อไหร่เธอจะออกมา ประเด็นนะ เธอ เธอออกมาตอนสิบเอ็ดโมงไม่ใช่เหรอ บ้าเอ้ย เราไปที่อื่นก่อนดีกว่า อยู่ในห้องตัวเอง เป็น introvert หรือไง เอาเป็นว่านะเราในวันแบบนี้ผมว่าผมควรจะ เราผมว่าผมไปคุยกับเธอก่อนแล้วก็ นี่ไงออกมาพอดีเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้า จะเข้าห้องเหรอ ไปไหน ขอคุยก่อน ฉันใช้เวลาทั้งทั้งวันในการทำผมแต่ว่าเฮ้อชีวิตบางครั้งชีวิตมันก็ยากนะ เอาละเรามีแรงไปแบบว่า ลงเหมืองแล้วอะ เรามีแรงไปลงเหมืองแล้ว จังหวะนี้ let's go บ้านนี่มันบ้านหลังที่สองของเรา เหมือง ชั้นสิบ เอาให้ถึงชั้นสิบห้าเว้ย รอบนี้ ขอละ โอ้โห พูดปุ๊บ ผมว่า ผมว่ารอบนี้มันมาว่ะ ไอ เอ้ย บ้าเอ้ย ฮึบ เคาน์เตอร์ โอ้โห กูดกูดกูดชั้นสิบห้าแน่นอนรอบนี้ ชัวร์ๆเพราะว่าพลังยังเหลือเยอะ energy ยังเต็มอยู่เลย เอ้ย ตัวใหม่ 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 อย่าหลังอย่าหันหลังให้ศัตรู เป็นความอับอายของนักดาบ อืม มันตียากจังวะ แม่งเอ้ย โอ้ บ้าเอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ ฮะ ฮะ หืม หืม เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย เนี่ย ดูตัวนี้เป็นตัวอย่าง เอ้ย ไม่เจอเลย ถามจริง ทำไมอ่ะ ต้องแถวๆเนี้ย ต้องในสามก้อนเนี่ยแหละผมว่านะ ผมว่านะ หรือว่ามันต้องตี monster วะ หรือว่า หรือว่าเป็นเองวะ อีกแล้ว อีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วไง มาอีกแล้วไง คราวนี้ตาที่ผมเดินตามเลย ผมเดินตามเลย หนึ่ง damage หรอฮะ หนึ่ง damage ทำไมดาบกูมันกระจอกจังเลยวะเนี่ย บ้าเอ้ย เอะ เอะอะ ไม่ได้อะไรก็ระเบิดไปก่อน ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย เฮ้ย ตัวอะไร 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 ชึบ มึงโดน โดนระเบิด เออ เราก็โดน บ้า เอ้ย โดนปะวะ เมื่อกี้เราเดิน เราโดนปะ เนี่ยแหละ แถวๆนี้แหละผมว่า แถวๆจุดเกิดเราเนี่ยแหละ แถวๆนี้แหละ หรือว่ามันจะมีทางลงเลยวะ เป็นไปได้ไหม เราคราฟทางลงได้แล้วอะ ถ้า ถ้าไม่เจอจริงๆก็ เอาเจอ <laughs> พูดปุ๊บเจอปั๊บเลย จะบอกจะคราฟปุ๊บเจอปุ๊บเจอปั๊บเลย มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้ว แต่ว่ามันจะสองทุ่มแล้ว เอาเป็นว่า ขอค้าก่อน ขอค้าเองก่อน คือตกทั้งวันเลยเหรอ ไม่ <laughs> มันไม่ทั่วเมืองเหรอวะ อันนี้อยู่บ้านกันแล้วใช่ปะ อยู่บ้านกันแล้ว ไป เราก็ควรจะกลับบ้านได้ละ ผมว่าต้นเนี้ยต้นสุดท้ายแล้ว ที่แบบพลังงานจะเหลือพอ ผมว่านะ ได้ปะ ไหวปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสองครั้ง เอ้ย ผูพอดีเลย สวย good อันนี้ก็ อันนี้ก็ปลูกได้เหมือนกัน อ่ะ ปลูก ปลูก <laughs> ทุกที่อ่ะ บอกเลย นอนครับผม เดี๋ยวนะเราเก็บของก่อน ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้อันนี้แล้ว แล้วก็เราไปเก็บอีก เอ่อ เอ้ยเนี่ยไม่ได้ขายเลย ชึบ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 เอานี้ไปขายด้วย ชึบเรียบร้อย นอนถึงเวลา Level Combat บวกมาอีกหนึ่งครับผม มาที่สิบแล้ว วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย เกือบพันอะวันที่สิบเอ็ดนี่หว่าโทษ เอ้ย Oh my god Are you fucking kidding me bro ต้องบอกได้เลยว่า กำหมัดนะ I lost my favorite axe Robin ทำ ทำ เอ่อ ขวานหายอ่ะ แล้วก็ได้สองร้อยห้าสิบบาท เป็น เป็นสิ่งตอบแทนด้วย โอเค เดี๋ยวนะ หุ่นไลกามัน มันคราฟยังไงวะเนี่ย หุ่นไลกามันคราฟยังไง ผมที เป็นสิ่งจำเป็นแล้วสิ หุ่นไลกา เดี๋ยวนะ ใช้ไฟเบอร์ด้วยหรอ โอเค ยอมก็ได้วะ ใช้ไฟเบอร์ ไม่มีไฟเบอร์ใช้เหรอ ถามจริง ไฟเบอร์เนี่ยนะ ผมเอาไปขายหมดเลยเหรอ ใช่เหรอ แม่งเอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ยนี่ยังไม่ได้ลดอันนี้เลย ลืมอันนี้อีกแล้ว บ้าจริง ถอนรากถอนโคน ไม่ได้เลย บ้าเอ้ย ขอไฟเบอร์หน่อย ทำไมไฟเบอร์มันหายากจังวะ แล้วแล้วผมเอาทิ้งอย่างเยอะอะไฟเบอร์อะ เอาทิ้งซะเยอะเลย ไม่รู้มันนึกไม่รู้มันต้องใช้ไงนึกว่าแบบของไร้ค่าอะไรอย่างงี้ โอเคได้มาหนึ่งอันละ หนึ่งตัว let's go คราวหลังอย่าทิ้งไฟเบอร์นะ ขอร้องอะ เราก็จะวางไว้ตรง เอ่อ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวนะแล้วของที่หายเนี่ยมันคือที่ไหน คืออะไรอะ parsnip ยังไม่ได้ยังไม่ได้ส่งเลย parsnip คืออะไรเดี๋ยว หน้าตาเป็นไงวะ parsnip โอเค เราคงไม่ได้เงินหนึ่งหนึ่งร้อยบาทหรอก ดูทรงแล้วนะ พาสนิปเหรอ มันคืออะไรวะเพื่อน อ๋อ ได้เงินมาหนึ่งร้อยบาท ค่าอะไรไม่รู้ อ๋อ พาสนิป เออคงไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่า เพราะว่าผมเอาขายไปหมดแล้วไงล่ะ <laughs> พาสนิปของเธอน่ะคง คงไม่ได้แล้วแหละ ปีแอร์นี่หว่า ไม่ใช่เธอดิ เอาของโรบินก่อนแล้วกัน วันนี้ยังไม่ได้คุยกับวันนี้เลย ก็คุยกับหวานใจเลย เอ้า เจอ cutscene เฉย what the fuck กลิ่นมัน เอ๊ะ อะไร วินเซนต์เป็นไร มันล็อก ฉันอยากไปเข้าไปอ่ะ ฉันอยากเข้าไป ฉันคิดว่ากันเทอร์น่าจะมีกุญแจนะ Professor กันกันเทอร์เหรอ แล้ว ทำไมเธอถึงคิดว่าเขามีอ่ะ ฉันเห็นกุญแจใหญ่ กุญแจเก่าๆ ตกลงมาจากกระเป๋า pocket เขาครั้งหนึ่งน่ะ แล้วฉันคิดว่ามันมัน match กับประตูนี้มาก ประตูมันก็ดูดีอยู่นะ มันดูมันดูใหม่นะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ค่อยดูเก่าเท่าไหร่ เอาหลบหลังผมเฉย มีบางอย่าง เออ มีบางอย่างขยับอยู่ข้างหลัง มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร เอ้า คือเราเห็นอะไรอ่ะ ไม่ไม่ <laughs> เอ่อ เป้าหมายหลักเรานะก็คือการหาขวานครับ ไม่ใช่ cutscene นะ ขวานเซาข้างล่างมานีลันแถวนี้แหละแถวนี้แหละ ข้างล่างนี้แหละแถวนี้แหละ เดี๋ยวก็เจอแถวนี้แหละ เหมือนปลอบใจตัวเองอะแบบว่าเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอแต่จริงๆไม่น่าจะไม่เจอ เฮ้ยเจอของป่าเว้ย เฮ้ยมันโอ้โหโตไวเนี่ย เก็บมาเลย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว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  เจอแล้ว ชึบ ผมก็เอามาเลยแล้วกัน แล้วก็เอาไปให้โรบิน เอามาใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้เลยเว้ย เอาเป็นว่าผมไปหา Haley ก่อนดีกว่า Haley อยู่ข้างบนนี้ โอเค พอดีเลย เอาของมาให้ครับผม อ่ะ เอาให้แล้วเออ ไอไออาทิตย์นี้ผมให้ไปแล้วนี่ว่า <laughs> วินเซนต์หัวใจก็ขึ้นมาที่โอ้โห เออ คนที่อยากที่อยากให้หัวใจขึ้นก็ไม่ขึ้นนะ คนที่ไม่อยากให้หัวใจขึ้นก็ขึ้น พูดถูกหรือเปล่า ฉันคิดว่าฉันจะไปจัดการเกี่ยวเออ ฉันจะไปจัดการเสื้อผ้าของฉันวันนี้นะแล้วก็ จะทิ้งเสื้อผ้าเก่าๆทิ้งให้หมดเลย แล้วก็ทำซื้ออันใหม่มา เอาเป็นว่าหา โรบินก่อน ผมยังหาโรบินไม่เจอเลย ทุกทุกคนเห็นโรบินปะอ๋อนี่ไงเจออ๋ออยู่ตรงนี้ เจอละ โอ้โห พอดีเลยจะได้แวะไปขุดเหมืองพอดีเลยโรบิน ดีแล้วที่อยู่ข้างบนนั้นนะ สวัสดี อยู่หรือเปล่า อยู่ในบ้านนี้ปะ อันนี้โรบินใช่ปะ เรียบร้อยนี่คนนี้โรบิน คืนเรียบร้อย อ๋อโรบินเป็นแฟนกับไอคนนี้ชื่อว่าดีดิเมทเรียสอะไรสักอย่างใช่ปะ ไม่ไม่ไม่ได้ฟันดีดิเมทเรียสเออจริงด้วยว่ะ โอเคเขาแล้วก็มีลูก อ่ะอันเนี้ยยอมแพ้ไปได้เลย เพราะว่าไม่ใช่ ยอมแพ้ไปได้เลย ขุดเหมืองดีกว่าวะ ทิ้งเราต้องทิ้งหนึ่งร้อยบาทวะเพื่อ ได้สิ่งที่ดีกว่า เอ้ย บ้าเอ้ย อยากได้ดาบใหม่อ่ะ อยากได้ดาบดีๆอ่ะ สมให้แบบเป็นนักผจญภัยหน่อยแม่งเอ้ย ตีทีละสามสี่อ่ะ คิดดู โอ้โห ลอกคราบด้วย ลอกลอกคราบด้วยหืมหืมลอกคราบงั้นเหรอ อย่าอย่าอย่าเข้าหลังก็พอ ไม่เข้าหลังกูละ โอ้ my god ตายทีเถอะขอร้อง please bro bro พวกหนอนอีกแล้ว แม่งเอ้ย อย่าอย่าลอกคราบขอร้อง อย่าลอกคราบ บ้าเอ้ย อืมหืมว่ายังไง ว่ายังไงครับ เราครับ มาสักสองอันแล้วกันนะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ตรงนี้แหละ หินเยอะดี โอ้โห ไม่มีเลยวะ <sighs> หรืออาจจะอาจจะเป็นตรงนี้นะ ผมว่า โดนสลามด้วยนะ เฮ้ย ไม่มีเลย ถามจริง ไม่ตายด้วย หรือว่ามันมันมีทางเปิดให้อยู่แล้วปะ แบบว่าทางลงเปิดให้อยู่แล้วอะ โอ้โห ลอกคราบกันแล้ว ขอร้องอะอยู่ไหน ทางโอ้ยเจอแล้ว หนีก่อนเลย แล้วแม่งทันด้วยนะ นึกว่าจะจะตายแล้วเมื่อกี้ ตรงไหนที่มันหินเยอะวะ ผมว่าตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยแหละ หินเยอะดี เอาละ เจอเลยไง ก็คือเจอเลยไงประเด็นอะ แล้วก็เจอทางลงเลย โดยไม่ต้องพยายามถือว่าดีมาก มีป่ะแถวไหนมีป่ะ เดี๋ยวดึกก็ดี เดี๋ยวมันดึกก็ดีประเด็นอะเดี๋ยวกลับบ้านดึก ไม่มีใครรอนะ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าก็ขอกลับบ้านเร็วหน่อยเถอะ ถ้าไม่ได้นี่คือผมจะคราฟอันนี้นะ ถ้าถ้าห้าทุ่มปุ๊บ ถ้าไม่เจอคือจะคราฟแล้วนะ หรือไม่ก็พลังหมดก่อนอะ นี่ไงเจอละ สวยพอดีเป๊ะ ชึบ ได้ Steel Small Sword มา ได้ดาบใหม่มา อุ้ยของดีปะเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะเลยดีกว่าดาบขึ้นสนิมเยอะ กลับบ้านรักรออยู่ ใครวะ <laughs> เกมนี้มันเพลินจริงๆนะแบบ เล่นเพลินแบบเพลินแบบจัดๆอะ cutscene เวลานี้เนี่ยนะเพื่อน ถามจริง แล้วลุงทำอะไร ลุงเก็บขยะกินเหรอหรือว่าอะไรอะ เออมีคนมา โอ้โหจอร์จเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยหัวโล้นเลยนะเพื่อน มันจะมีแรคคูนมาอยู่แถวนี้นะ เธอมาได้จังหวะพอดีเลย นายช่วยไปนายช่วยคนแก่อย่างฉัน ไล่แรคคูนหน่อยได้ไหมอ่ะขอบคุณมากนะ แค่ ง่ายไวดีนะ ง่ายดีนะ โอ้โหลง แล้วเชี่ยลุงไม่น่าหล่อเลยอ่ะ และคูณมันเป็นฉันเองฉันขอโทษ เธอคิดว่ามันผิดหรือเปล่าในสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ ใช่แล้วแหละมันน่ารังเกียจมากเลย อืม but you should go a job stop losing คุณควรจะไปหางานทำแล้วก็เลิกเลิกพึ่งคนอื่นได้แล้วนะ เฮ้ย มันไม่มีที่สำหรับทุกคนบนโลกใบนี้หรอกนะผู้กล้า เธอไม่รู้เธอไม่รู้หรอกว่าการเป็นฉันมันเป็นยังไง ฉันแค่อยากจะใช้มีชีวิตอยู่อย่าง ตามในแบบของตัวเองนะแบบนั้นมันผิดมันผิดมากหรอ ลุงผมจะกลับบ้าน <laughs> ผมจะกลับบ้านลุง สิ่งที่ผมต้องการคือบ้านแค่นั้นแหละ แล้วคือยังคุยต่ออีกนะลุง ถามจริง อ่ะแล้วก็เจอไง เจอใครวะน่ะ เจอการ์ดด้วย เดี๋ยวก่อน ตัวสั่นเลยเว้ย ฉันรู้มาตั้งนานแล้วล่ะลีนัสว่าว่าคุณกำลังทำแบบนี้อยู่ เชียร์การ์ด น่าหล่อเลย ถ้าเธอถ้านายต้องการ food ถ้าถ้านายต้องการอาหารเนี่ยก็แค่ขอ แค่นั้นแหละ เข้าใจไหมลีนัส แล้วลุงเขาก็ให้อาหารเอ่ออ่ะเอาไป ให้อะไรไม่รู้นะกับกับลุงลีนัสเขา กัดให้ลีนัส โอเคเวลายังเท่าเดิม good อันเนี้ยยอเออ เห็นแล้วมันเจ็บใจนะในเมื่อที่แบบเรารับมาแล้วแต่เราก็ทำไม่สำเร็จอะ ใช่ เส้นทางนี้เราเดินมากี่รอบแล้ววะเนี่ย เหมือนเหมือนเพิ่งมาอยู่นะแต่ว่าก็เดินมาผ่านหลายรอบอยู่นะ เอาแหละขายของได้ละจังหวะนี้ ขาย bug meat อันนี้ไม่ต้องขายอันนี้ขายไป ไฟเบอร์ไม่ต้องขายอันนี้ ผมบริจาคผมจำไม่ได้ว่ะอันนี้บริจาคไปแล้วผมจำได้โอเค ไอ้ดาบนี้ค่อยไปขายกับที่กิลด์แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย